โค้ชอ๊อดอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยร่ายยาวเปิดใจหลัง6เซียนกลับมาช่วยทีมลงแข่งขันศึกเนชั่นลีก 2021 ที่อิตาลี สวัสดีครับแฟน First Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรากลับมาเกาะติดสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจากสถานการณ์ที่หลายคนช็อกเมื่อรู้ว่าน้องๆในทีมของนักตบลูกยางติดเชื้อโควิดกันหลายคนแต่ในที่สุดทางสมาคมมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพื่อรักษาสิทธิ์ในการส่งทีมไปลงแข่งขันสู้ศึก VNL 2021 ที่อิตาลีในครั้งนี้ซึ่งงานนี้โค้ชอ๊อดได้กล่าวถึงเรื่องนี้อย่างน่าชื่นชมจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังได้ในคลิปก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 โค้ชอ๊อด กิติพงษ์ รัชตะเกรียงไกรอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ปัจจุบันทำหน้าที่บอร์ดบริหารของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติกับรองประธานบริหารของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียได้เขียนความรู้สึกบรรยายเกี่ยวกับสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ต้องรวมตัวเฉพาะกิจไปแข่งขันเนชั่นลีก 2021 ที่ประเทศอิตาลีโดยมีศิษย์เก่า 6 เซียนออนอุมาสิทธิรักษ์นุสราต้อมคำปลื้มจิตถินขาวมลิกากันทองวิลาวันอภิญญาพงศ์และอัมพรย่าผาร่วมทีมด้วย ใจความสำคัญโค้ชอ๊อดเผยว่าความรู้สึกและความรักความผูกพันที่มีต่อกันตลอดเวลาร่วม 20 ปีครูขอขอบใจพวกเรามากและภาคภูมิใจในตัวพวกเราทุกคนมากที่ได้ร่วมกันทำในสิ่งนี้ด้วยกันภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดพวกเราได้แสดงให้เห็นว่าพวกเราสามารถหาทางออกให้กับประเทศและสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติรวมทั้งประเทศอิตาลีทำให้การขับเคลื่อนด้านการกีฬาของโลกเดินหน้าต่อไปได้อุตสาหกรรมกีฬาและการถ่ายทอดสดทางการแข่งขันในระดับโลกนี้สามารถขับเคลื่อนไปสู่สายตาคนทั้งโลกได้ภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดที่ไม่เคยมีมาก่อนและไม่เคยมีใครในประเทศไทยทำสิ่งนี้มาก่อนและมันจะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของพวกเราและผู้ชม เหตุการณ์นี้มันจะเป็นภาพแห่งเกมระดับโลกระดับนานาชาติที่ทุกคนจะต้องจดจำว่าครั้งหนึ่งในโลกนี้มีทีมชาติไทยคนไทยตัวเล็กนี้ร่วมสร้างสีสันสร้างความสุขสร้างพลังแรงบันดาลใจให้แก่เด็กๆเยาวชนไทยและแฟนๆวอลเลย์บอลในโลกนี้มายาวนานเป็นกลุ่มคนที่แข่งกีฬาเวิลด์กรังปรีซึ่งปัจจุบันคือรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกมายาวนานที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาตั้งแต่ปี 2002 ถึง 2021 ประวัติศาสตร์นี้จะต้องจารึกมันอาจจะเป็นการรวมตัวครั้งสุดท้ายของพวกเราที่จะมาร่วมแข่งขันในนามทีมชาติไทยแต่ครั้งนี้มันพิเศษตรงที่คนไทยและทั้งโลกดีใจและอยากชมและเชียร์พวกเราในขณะที่พวกเราแข่งขันมันจะเป็นการกลับมาร่วมสร้างรอยยิ้มและความสุขให้แก่คนไทยอีกครั้ง สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะเดินทางไปแข่งขันในชั่นลีก 2021 ที่ประเทศอิตาลีในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ ซึ่งก่อนการเดินทางทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเตรียมที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้กับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ชุดนี้ก่อนไปอีกด้วย ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวนี้จากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยและไทยรัฐออนไลน์นะครับและนี่ก็ถือว่าเป็นคำพูดที่กินใจมากนะครับสำหรับคำพูดของโค้ชอ๊อตที่วันนี้ได้เห็นการรวมตัวกันเฉพาะกิจของทีมนักตบลูกยางสาวไทยที่ดึงรุ่นพี่6เซียนตัวเก๋าของวงการกลับมาช่วยชาติช่วยทีมไทยให้ดังไกลไปทั่วโลกในศึกวอลเลย์บอล VNL 2021 ที่อิตาลี ร่วมกันส่งใจเชียร์ทีมไทยให้สุดแรงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้แฟนเฟิร์สต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ